เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนทำเลทองท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ แปลงนี้ติดถนนสี่เลนเลยนะครับ บ้านสวนสี่เลนเปิดเป็นร้านค้าร้านอาหารก็เหมาะครับ อยู่อาศัยก็ได้ไม่ต้องเข้าซอยลึกสะดวกสบายแน่นอน ภายในพื้นที่มีบ้านเรือนไม้ครับ เสาเป็นไม้ทั้งต้นนะครับ เสาใช้ต้นไม้ทั้งต้นเลย เสาโชว์ครับ ต้นไม้ทั้งต้นมีหนึ่งหลังครับ ที่เอาไว้ดัดแปลงเป็นเรือนกาแฟ ร้านค้าร้านอาหารคาเฟ่เหมาะเลยทีเดียวครับบรรยากาศสุดชิลทำเลทอง มีโรงเก็บของด้วยนะครับ อีกหนึ่งหลัง บนพื้นที่แปดไร่ครับแปลงนี้พื้นที่ทั้งหมดแปดไร่ ตรงนี้เป็นส่วนของบ้านไม้ครับบ้านไม้ เฟอร์นิเจอร์ไม้สภาพยังดีอยู่เลยนะครับ สภาพดีสมบูรณ์ พื้นที่เยอะติดถนนหลักนะครับ ถนนสี่เลน ใกล้ร้านค้า ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก ใกล้ที่ท่องเที่ยวเพียบครับ แปลงนี้บรรยากาศดี รับโอโซนชิลๆ เหมาะอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจ คาเฟ่ รีสอร์ท ท่านใดสนใจไปดูกันก่อนได้ครับ อยู่ติดกับถนนสายนครราชสีมาชัยภูมิครับ พิกัดที่ดินอยู่ตำบลพังเทียม อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา สนใจนัดดูที่ดูบ้านสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสายตรงถึงเจ้าของได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในสวนก็มีต้นไม้หลากหลายชนิดครับ อย่างเช่นไม้ประดู่ มะค่า พยุง ต้นสัก แถมเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยครับ เฟอร์นิเจอร์ไม้ในตัวบ้านเนี่ยครับ เจ้าของก็แถมมาให้ด้วยเลยครับ สามารถเปิดร้านค้าได้เลย แต่เดิมเป็นร้านกาแฟอยู่ครับ มีร้านกาแฟอยู่แล้ว ราคาอยู่ที่ไร่ละ หนึ่งล้านห้าแสนบาทครับ มีทั้งหมดแปดไร่ครับ ก็เจ้าของคิดแต่ค่าที่นะครับ ไม่ได้คิดค่าบ้านมาให้ด้วยเลยนะครับ ไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาทแปดไร่ น้ำพร้อมไฟพร้อม สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ